ถ่ายคลิปหมูป่าหมูป่า หมูป่า หมูป่ามาให้ลูซี่ พอมันตายแล้วยังแต่แม่มันกับลูกมัน พอมันป่วยตาย อุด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  ลูกสอง สามสี่แม่มันแม่มัน แม่มันแม่มัน แม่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  อีแม่อีแม่ตาคนนี้อีแม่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 ตาคนนี้ไปแล้ว โอ้ย เข้าไปในป่าอย่างลึกลับ เดี๋ยวมันต้องโผล่ทั้งนั้น ต้องไปจ้าเอทั้งนั้นซะแล้ว ต้องไปจ้าเอทั้งนั้น เดี๋ยวมันก็ออกทั้งนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องออกทั้งนั้นคือบ่เห็น โอ้ย เฮ้ไก่พันธุ์รูซี่กำลังกินยา โอ้ยไปเก็บผักก่อนไปเก็บผักลวกก่อน ไก่พันธุ์ลูซี่กำลังเก็บกินยา อีลาอยู่ตัวเดียวบ่ โอ้ยตัวเดียว อืม เก็บผักผงชูรส ไปลวกจ้ำแจ่วกันนะ โอ้แม่นป่นปลาทู ยอดอ่อนๆนี่แม่ ป่นปลาทูก็สิแซ่บ กินผักเยอะๆการขับถ่ายจะได้ง่ายๆยังก็โลก เออแม่เก็บยอดผักก่อน ผักผงชูรสค่ะ เก็บไปลวก จับป่นปลาทู การขับถ่ายจะได้ง่ายๆช่วงนี้รูซี่ไดเอทอยู่ค่ะ ข้าวแลงรูซี่บ่กิน บ่กินน้อย <laughs> บ่กินน้อย เฮ้ยกวางโจโก้อยู่กับว่าบ่กินน้อยพะนะรูซี่เอ้ย ขี้ตัวแต่เห็นนะเจ้านี่เนาะ เจ็บก่อนเจ็บก่อน เก็บผักกันนะคะ เก็บผักไปลวก กินกับป่นปลาทูป่นปลาวันนะคะ ป่นปลาวันป่นปลาทูนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะเก็บผักกันนะคะ ผักก็บ่ได้ซื้อ ผักปลอดสารค่ะปลอดสาร กระเจี๊ยบแห้ง ต้มน้ำกระเจี๊ยบเฮ็ดก็จะดีเนาะ เฮ้ยมันแห้งไปแล้วน้ำกระเจี๊ยบก็เลย ล้างก้อนล้างก้อนเอาซ้ำนี่แล้วเนาะ ซ้ำนี่ก็เป็นยาดอก ยาทายผักเนาะ ผักก็เป็นยายาทาย เดี๋ยวรูซี่กลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปสั้นนะค่ะเด้อเฮงเฮงรวยๆหมันๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อนี่ นี่กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ จริงกล้วยกล้วยไหมคะ รู้สึกรู้สึกว่าหิวข้าวติ๊กติ๊กยกกระติกน้ำขึ้นมาทั้งเตียงนะลูกหมาสีหาไปห้ามไป นั่งเนื้อหมูหมาผมนะ จะพากลับบ้านเลยนะ เนี่ยกินกล้วยก่อนหิวหิว หิวหิวกินกล้วยยังไงกัน อืม อืม แต่ก่อนนี่ช่องรูซี่ชื่อว่า สวนสมปิฟาร์ม สวนปลาสมปิฟาร์มเนาะ เอากล้วย กล้วยก่อน ก็ไม่ทำ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ของลูซี่บอกก็ไม่ทำ คลิปสั้น เดี๋ยวนะ อืม รุ่นกินกล้วยก็บ่ได้ยำไปลูก ค่ะคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้แล้วค่ะเด้อเฮงๆหมันๆนะคะเด้อเฮ็ดหยังกับกล้วยกล้วยกล้วยหวานๆนะคะเด้อ อย่ามีอุปสรรคใดมากำกายเลยค่ะกล้วยกล้วยกล้วยนะคะสวัสดีค่ะ